โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oska Bob นะครับผม กับเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สาม ครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สำหรับผมคือเลขโคตรสวยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างกิลด์ไปแล้วนะครับ กิลด์ตอนนี้ก็ผมเพิ่งสร้างตอนตีห้านะ เออตีห้ายี่สิบ เป็นกิลด์กิลด์แรกที่สร้างนะก็เป็นคนเดียวที่เข้ากิลด์นะ โอเค เราสุ่มตั๋วแดงกันเลยนะครับ แบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เดี๋ยวเราสุ่มที่ตั๋วแดงเลยนะครับ เอาการันตี สิบ roll แรกของอ่าสีทองนะครับ จะได้ด้วง จี โฟร์ หรือว่า หรือว่าโจเซ่ เอ้ย ไม่เกี่ยว โอเค โอเค ได้โจเซ่มานะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ได้โจเซ่เข้ามาในทีมนะครับผมตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป รับตั๋วก่อนนะ เออ แล้วก็ เดี๋ยวเราทำ quest แล้วก็รับตั๋วแดงหนึ่งใบนะ จะได้ครบ ยี่สิบ ใบนะครับ เรามาดูที่ตัวเหลืองนั้นก่อนนะ ว่าจะได้อะไรนั้น เดี๋ยวล้างเกลือออกก่อน โอเค โอเทนจาเน ยังเงียบอยู่ อ่า ไม่ได้อะไรเลย โอเค ถือว่าล้างเกลือนะ จัดไปสิบใบครับ สิบใบตั๋วแดงจะได้อะไรมาดูกัน โอสเทนจาเน กระตุกนะครับรอบนี้ แต่ว่า จะได้อะไรเอ่ย อ่า ได้สีทอง มาดูกันจะได้อะไรครับ ตัวม่วงมาก่อน ขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกัน โอเค ฟูเคเกานะ กดไปก่อน หนึ่งตัว เดี๋ยวลุ้นสีทองจะได้อะไรนะครับ มา มาแล้วสีทอง ทุกคนกำลังมองดูร่างกายฉันอยู่ โอเค โอเค ตัวนี้ใช้ได้ เป็นตัวแท้งที่ เอ่อ passive ดีมาก รับ damage ของเพื่อนนะ โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋วยี่สิบใบแรก โอเค ก็ตอนนี้ได้มาสองทองแล้วนะ จากอันนี้ อีกสิบใบไปดีกว่า ว่าจะได้สีทองอีกหรือเปล่านะ โอสเทนจ้าเน โอเค นี้กระตุกเหมือนเดิมนะครับ ได้เป็นสี สีทองอีกแล้ว เอ้ย สามทองติด bro เฮ้ย เอาวะ เอาวะ รอบนี้ พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้ว โอเค โชต้าคาบุโตะ ถือว่า ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าได้มาสามทองติดเลยนะ ดวงโคตรดีอ่ะ ไอดีนี้ สงสัยคงไม่ต้องรีใหม่แล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวขอแชร์ก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรับ โอเค การันตี สามสิบ ตั๋วแดงนะ ตอนนี้ได้มาที่สามใบ สุ่มไปสามสิบโลได้มาสามทองเลยนะ เดี๋ยวเข้าทีมก่อน เอาตัวนี้มา เอาโจเซ่มาแทนมู มูเมงไรเดอร์ แล้วก็เอาดักชัยไปแทนไอรอนนะครับ อี ไอ อัง โอเค ตอนนี้พลังอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวเรา ผมว่าจะอัดคลิปเนี่ย แล้วก็จะเอาคลิปมาปฏิปต่อกันนะ มันจะได้แบบดู คือถ้าเรามารีวิวตอนที่แบบ ไอ ดี เราสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์ในวันที่หนึ่งแล้วอะไรเงี้ย มัน อ่า มันเห็นภาพไม่ชัดนะว่าผมทำอะไรบ้างกับ ไอ ดี นี้นะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ายี่สิบแปดนะครับ เรามาดูกันว่า ผมน่าจะลงคลิปตอนเที่ยงนะ ว่าจะได้ อ่า ทีมที่เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็อัพตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มด่านนะ เออ ตอนนี้ก็อัพไปก่อน จะอยู่ top เซิร์ฟอยู่นะ พยายามทำให้เลเวลยี่สิบไวๆนะ จะได้เปิดกิลด์ แล้วก็เวลยี่สิบสี่ก็จะเห็นตารางอันดับนะว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เออ อันนี้ก็ดีนะ ได้รับเพชรอีกห้าร้อยนะครับ โอเค ไปดูกิลด์กันดีกว่า ตอนนี้มีใครเข้ามายัง มีเข้ามาคนหนึ่งนะ โอเค เป็นคนนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นผมนะ เดี๋ยวเราไปเล่นลาปาลองดีกว่านะครับ ก็เล่นเอาเพชรนะ เดี๋ยวจัดทีมอยู่ที่พันเจ็ดพันสองร้อยนะครับ ตอนนี้น่าจะกด skip ข้ามยาวๆเลยนะ จะได้รับเพชรฟรีๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมคุยไปด้วยเลยแล้วกันนะ เออ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของตัวตั๋วดำนะ เล็ก นับวันนี้ก็เป็น สาม วันนะครับ ก่อนที่ฟูบุกิ ยู อาร์ จะออกไปนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเอาเพชรที่มีนะครับผมซื้อให้หมดนะครับ แต่ว่าอย่าซื้อหมดในวันเดียวนะ ผมอย่างเนี้ย อย่างตอนเนี้ยผมก็กะจะซื้อ ยี่สิบ ใบนะครับ จะได้ อ่า ไม่เปลืองเพชรเยอะเกินนะ จริงๆ ยี่สิบ เพชรมันก็ ยี่สิบ ตัวมันก็เปลืองแหละ แต่ว่าซื้อกันเผื่อเราลืมซื้อนะครับ จะได้แบบไม่มานั่งเสียดายทีหลังนะ เออ อย่าลืมซื้อนะครับทุกคน เดี๋ยวผมลุ้นนะครับว่าเซิร์ฟนี้จะมีตัวบั๊กเหมือนเซิร์ฟหกสี่สองหรือเปล่า หกสี่สองนี่คือแบบเป็นพี่เวียดนามของเรานะครับ อันดับหนึ่งนะ เออ เวียดนามโนหนึ่งอ่ะ คือพี่แกยึดเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ผมก็โอเค ไอ ดี มันก็เกลียวด้วยก็เลยบอกลาบ๊ายบายดีกว่านะครับ มาอยู่ที่เซิร์ฟหกสี่สามนะครับ ว่าเราจะไปได้นานขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้เราเป็นหัวกิลอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวบั๊กหรือว่า คนในกิล active ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากิลจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็กดเพชรไปเลยนะ ผมขี้เกียจมานั่ง รอ รอรับอีกทีนึงนะ เออ ประมาณนี้นั่น ตอนนี้ซื้อไป หนึ่งร้อยแล้วนะ อันดับอยู่ที่ห้าร้อยกว่านะ เออ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรีหาอันดับสูงต่ำๆนะ จริงๆ เอ่อ อืม อันดับมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ร้อยกว่าๆ ตอนนี้ก็เป็นทีมสุดท้ายที่ผมจะตีนะ จะได้เอากล่อง เอส เอส อาร์ ไปนะครับ โอเค รับของบานเลย นี่นะ ก็ถ้าใครไม่แลกอันบนสุดภายในวันแรกหรือวันที่สองนะครับ คุณไม่มี <laughs> คุณแทบจะไม่อยากแลกวันอื่นแล้วนะครับ แล้วก็มานั่งจะนั่งรำคาญในจุดแดงๆนะ เพราะว่ามันจะขึ้นตลอดเลยนะ เวลาที่เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ผมก็เลยเออซื้อไปเลยดีกว่า จะได้แบบเอาของที่มีน่ะไปซื้อพวกตาอะไรเงี้ยมันจำเป็นนะ เออพลังขึ้นเยอะ ตอนนี้ เอ่อยังไม่ขึ้นบอลห้าร้อยนะ บอลห้าร้อยมันได้ตั๋วแดงหนึ่งใบนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนกิจกรรมอะไรมั่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ที่ผมจะเอาก็คือมันจะเป็นตั๋วนะ ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้มี add มาสี่คนนะ เดี๋ยวผม add ไปก่อน จะได้แบบทำภารกิจทำ quest นะ เออ ใครที่เป็น อ่า ใครที่อยากให้ผมตบนะครับ ทักมาได้เลยนะ อยากเอาฟูบุกิมาตบผม หรือว่าอยากจะโดนผมนวดนะ ทักมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ ตอนนี้มีสองคนเหมือนเดิมนะกิว โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรทำนะ ตอนนี้เดี๋ยวผม ตัดไปอีกทีนึงแล้วกันนะ เออ ประมาณนี้เดี๋ยวต้องรอมันครบสามสิบนาทีก่อนจะได้ได้ดิ่งสองตัว เดี๋ยวต้องมานั่งเคลียร์ quest ก่อนนะครับ ของประมาณนี้ อืม ตอนนี้ก็ยังหกโมงกว่าๆอยู่นะ เอ้ยตีห้ายี่สิบอยู่นะ ตีห้าครึ่ง โอเค มา ผมได้มาอีกสิบใบแล้วครับ เดี๋ยวผมกดเลยดีกว่า มารอบนี้ขอสีทองแล้วเมื่อกี้สามทองละ ขออีกทองนึง เอาแล้วนี้เป็นตัวเหลืองกัน เดี๋ยวล้างเกลือก่อน ท่านขำไม่ออกหรอกนะ เป็นสไมแมนนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราได้เป็นกอริลลาไซบอร์ก อยากได้ด็อกเตอร์จีนัสอะ ถ้าเป็นด็อกเตอร์จีนัสคือแบบ มันต้องเป็น คือมันใช้คอเจนอไม่ได้ไง เพราะมันแจก เอส เอส อาร์ จีนอสมา เพราะงั้นขอเป็นจีนัส เออเรามีกระตุกเหมือนเดิมว่ะ ขอเป็นจีนัส จีนัสปุ๊บ เรื่องเงียบ เป็นสีม่วงนะ ไม่เป็นไร ขอเป็นจีนัสก็พอ เป็นบลูไฟนะ เออ ไปสิพวกเราไปพิสูจน์กันว่าคำบอกว่ามันจริงหรือเท็จ ได้บลูไฟมาเล่นนะครับ ก็ใช้ไม่ได้หรอกตัวพวกเนี้ย มันเก่าไปละ โอเค โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็เดี๋ยวผมสุ่มตัวม่วงสามใบก่อนดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับ อยากได้ลูกแก้วทะเลนะ ถ้าได้มาก็โอเค แจ๋ว แบบต่อยโลบบอมละลายเป็นน้ำอ่ะ ขนาดโลเด็กยังต่อยแบบต่อยกระจายนะฮะในเซิร์ฟวันก่อนอ่ะ ที่คอเด็ก return มา อันนี้ยิ่งเซิร์ฟใหม่ยิ่งแบบขนาดฟูบุกิ เอส เอส อาร์ ยังเล่นได้อะครับ ก็ยังไงก็ โหดนะ ไอทะเล ยู อาร์ เนี่ย ไอทะเล เอส เอส อาร์ บวกเนี่ย อันนี้เป็นสีฟ้านะ ก็ล้างเกลือไปดีกว่า ผมว่าไม่น่าจะออกหรอกนะครับ สามใบ ถ้าออกก็แบบ สุดเกินจะบรรยายนะครับ โอสเพนจ้าเน ไม่กระตุกนะฮะ ก็น่าจะเป็นสีฟ้านะ คิดว่า โอเค ไม่มีอะไร มา เรามาอีกสิบใบดีกว่า ผมเพิ่งไปฟาร์มมาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตัวเหลืองก่อนนะ ยี่สิบใบนะครับ กดข้ามไป ได้เป็นสีม่วงว่ะ เป็นบีดคิงนะครับ รอบนี้ โอเค บีดคิงอ๋อ ใช้ได้อยู่ตัวเนี้ย ตีบอสเก่งนะครับตัวนี้ อีกสิบใบเลย ยาวๆครับ อุกกาบาตมาแล้วไซตามะ พุ่งเข้าชน แล้วได้สีม่วงอีกแล้วนะ ให้ฉันแบบตอนรับตำนานนี้ก็ไม่เลวนะครับ เป็น เอ่อ สาหร่ายนะครับ พลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แล้วนะตอนนี้ ผมก็อัดไปตัดมานะครับ ก็ให้มันแบบมีลุ้นหน่อย จะได้ว่าแบบ ตอนสุ่มๆอ่ะ เออ อยากให้คนดูได้ดูนะว่ามันได้อะไรนะครับ โอเค อันนี้ไปต่อครับผม ต่อยกระตุกเหมือนเดิมจะได้อะไร รอบนี้เป็นประกายแสงสีทองอีกแล้ว เอาดีทองกับม่วง ทองมาก่อนด้วย โลกก็คือร่าง โอ้มีโจเซ่แล้วอะบรไม่รู้มันเล่น combo ได้หรือเปล่านะ ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ ว่ามันเล่นด้วยกันได้ไหมไอโจเซ่กับวัคซีนเนี่ย คือถ้าเล่นได้ก็แจ๋วเหมือนกัน เพราะผมน่าจะเอาเข้าทีมเลยแหละตอนเนี้ย เป็น เอ่อ Hammerhead นะครับ รอบนี้ โอเค มา ก็มาอัปเดตพลังตอนนี้กันนะครับ พลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะ แล้วก็ได้ตัว เอส เอส อาร์ มาเยอะอยู่นะ นี่ มี Genos แล้วนะครับ ผมเพิ่งไปเล่นผ่านด่าน Genos ด่านที่ห้ามานะครับ ก็แจกมานะครับ ซึ่งต้องเอาไปแทน Genos ที่เป็นคอครับ ตอนนี้ไม่มีคอครับน้อง ไม่มีคอครับน้องชาย น้องชายพี่ไม่มีคอ ทำไงดีอะ คือแบบต้องการดรจีนัทนะ ถ้าได้ดรจีนัทมานี่คือแบบ แหลมอะ แหลมอะ bro ก็ตอนนี้นะ ฟาร์มด่านไปก่อน พลังงานที่เหลืออยู่ สามร้อย กว่านะ เพชรอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะ แบบแรกๆมันแจกเพชรมหาศาลมากนะครับ วันที่สองก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะผมก็คงจะใช้แรกแล้ววันแรกอะ <laughs> เพราะว่าผมน่าจะ น่าใช้เยอะอะ เออ ต้องซื้อตัวดำซื้ออะไรอีก แล้ววันที่สองมีแพ็คนี่มานะ แพ็คสองแปดแปดแปดนะครับ ที่จะเป็นแพ็คพลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โดยรวมนะครับ ก็วันแรกๆมันได้เพชรเยอะไง วันหลังๆมันไม่ค่อยแจกแล้ว ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังงานต่อวันก็ทำให้เวลขึ้นเยอะนะ ยิ่งมีแพ็ค อ่า คัมภีร์อีกนะ โอเค ตอนนี้เราก็ผ่าน skill ไปนะครับ ก็แลกไปเลยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็รีใหม่ ยังไงมันก็แลกให้ถึง แลกก็ทันวันอาทิตย์อะ โอเค แล้วก็เปิดมานะครับ โอ้ ไม่เป็นไรนะ เสียงเข้าขออภัยนะครับ โอเค ตอนนี้พลังเราต้องรับที่ หนึ่งหมื่น นะครับ ขอปรับรับพลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้กิลเรายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะ ก็น่าจะรับคัดตามพลังก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ โอ้ <laughs> โห นี่นะที่ผมไปฟาร์มมานะที่ผมจะให้ดู ก็คือแบบของมันบานมาไทยเลยอ่ะ เดี๋ยวรับของโชว์แล้วกันว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ ก็สู้อ่าปีศาจใต้ดินไปได้ได้มาอีกหนึ่งตัวแดงนะ แล้วเดี๋ยวไปสุ่มตัวแดงกัน จิงโจจิงโจ้เข้าไปที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ลูกเตะจากจีนอสเข้าไป แล้วก็ลูกเตะจาก โจเซ่เข้าไปครับ แล้วก็ล่วงไปแถวหน้า แล้วก็ฮุกเข้าไปจากด้วงนะล่วงไปนอน โอเค ตอนนี้ก็ได้ตัวแดงมาแปดใบแล้วเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะหายไปไหนอีกสองใบนะ ผมน่าจะ เอ่อ ไปฟาร์มนะครับ เออ ก็ ตอนนี้นะ เราไปสุ่มตัวแดงกันดีกว่านะครับ เออ เมื่อกี้มี เอ่อ ผมไปตอบแชทมานะ ก็เลยอัดรวมๆเลย โอเค แล้วก็ โอสเพนจาหนีเข้าไปนะครับ สิบตัวแดงรอบที่เท่าไหร่วะ ห้ามั้ง ฮุกเข้าไปนะจากไซตามะนะครับ เป็นประกายแสงสีม่วงนะครับ สองม่วงด้วย ได้เป็นอะไร ขอตัวเลือกจีนะ การวิวัฒนาการ ในที่สุดได้คอมาใช้แล้วเว้ย โอเค อย่างนี้ผมมีคอใช้แล้วนะน้องชาย สบายแล้วอย่างนี้ เป็นเฮลเพจตัวสุดท้าย ออกมาบ่อยนะตัวนี้ แค่ตอนนี้ผมก็สุ่มไปเท่าไหร่วะ นั่นแหละที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็เป็นคอด็อกเตอร์จีนัสสักทีนะครับ ก็ โอเค มีคอใช้ มีลูกไฟใช้ให้ออกได้อย่างน้อยสองตัวนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราฟาร์มเลยนะครับสำหรับจีนอนนะในวันแรก พลังที่ หมื่นสี่พัน นะครับ ตอนนี้ ก็ เหมือนตอนนี้ top เซิร์ฟจะเป็นไอ้ top เซิร์ฟจะพลังที่ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน นะนะ เออ ปึ๊บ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  ผมก็ฟาร์มยาวๆนะครับ เพชรอยู่ที่ สี่พันสามร้อย แล้วเนาะตอนนี้ แบบมันเยอะมากนะ เดี๋ยวดูเหอะว่าแบบผมจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมฟาร์มไปก่อน ค่อยๆฟาร์มไปนะ
先生ほど優れた人間を見たことがあり、今日の
ปริง จะหมื่นห้าว่ะ อีกนิดนึง อัพไหม มีอะไรให้อัพไหม โอเค เดี๋ยวเราคืนค่า เจนอสร่าง เอส อาร์ ไปนะ เพื่อจะมาอัพอันนี้นะครับ จริงๆไม่ควรนะครับ ไม่ควรเอามาแลกนะ ควรจะไปแลกโจเซ่มากกว่านะ เพราะว่าเอ่อเทคนิคมันหาง่ายกว่าพลังนะครับ ช่วงแรกๆนะ เออ พลังอยู่ที่ หมื่นห้าพันห้าร้อย แล้ว แจ๋วพี่ชาย โอเค ตอนนี้ก็อัพ limit ไปนะ พลังอยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับ โอเค อันดับอยู่ที่หกนะครับ ตอนนี้ top เซิร์ฟพลัง สองหมื่น นะครับ เป็นเทพเจ้าสายฟ้าของเรานะฮะ โอเค ก็เกียวตอนนี้อยู่พลังที่อันดับที่หนึ่งนะครับ จริงๆผมก็น่าพูดเรื่องกิวบ่อยอยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่าผมก็อัดแล้วก็ปฏิบัติต่อกันใช่ป่ะล่ะ ก็ต้องอัปเดตตลอดนะ ประมาณนี้แล้วกัน อืมอืม ก็ผมก็จะเคลียร์คนที่พลังน้อยที่สุดในกิลด์นะ ก็ นั่นแหละผมก็ต้องแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่าต้องเคลียร์จริงๆนะครับ ถ้าเราจะ พัฒนากิลด์ของเราไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการขอเนี่ยเอาจริงอ่ะผมว่าการขอ ซี เอส อาร์ มันอาจจะไม่ได้จำเป็นในส่วนช่วงแรกๆขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันจะเป็นก็คือช่วงที่แบบคนเขาไม่ค่อยเคลียร์ภารกิจกันนะ มันก็จะ ควรจะแลกนะ แต่ช่วงแรกๆยังไงทุกคนก็ active กันอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเศษนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อันดับที่ สิบเจ็ด แล้วก็กิลด์นี้อยู่อันดับหนึ่งนะครับ ผมเป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมสุ่มแดงไป หกสิบใบนะ แล้วก็ ผมสุ่มเหลืองไปดีกว่านะครับ ตอนนี้ เฮ้ยเหมือนหน้ามันจะบั๊กว่ะตอนนี้ โอสเทนจาหนีเข้าไปนะฮะ ที่เท่าไหร่เอ่ย วง เป็นประกายแสงสีม่วงนะครับสำหรับตัวเหลืองนะ ถือว่าล้างเกลือไปก่อนนะ จะได้อะไรเอ่ย มันได้ตัวใหม่วะ ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรม ขอเป็นหน้ากากหวายนะครับ โอเคเป็นตัวละครใหม่ก็แจ่มอยู่แจ่มอยู่ แล้วก็ เป็น หมัดเจ็ดสิบของ วันที่หนึ่งนะครับ จะได้อะไรมาดูกันหมัดที่เจ็ด โป้งเข้าไปนะฮะ ที่อุกกาบาตแล้วก็ออกเป็นประกายแสงสีม่วงนะครับ โอ้โห สีม่วงเราไม่ค่อยอยากได้ตัวนั้นแล้วนะตอนนี้ ยังเป็นตัวใหม่เหรอ เป็นซันเน็กนะครับ โอเค ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ แต่เป็นบอสที่โหดมาก ไล่แทงไล่แทงอย่างนั้นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ พลังอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอเค ประมาณนี้ สุ่มไปเจ็ดสิบโลนะตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เพชรนะครับ แบบตอนนี้ผมน่าจะซื้อซื้อนะ ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ ไปเลย ที่ สี่พันสี่ร้อย เพชรนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ้าว <laughs> เออ ซื้อดิพี่ชาย โป้ง ยี่สิบ ใบนะครับ โอเค วันแรกนะครับ ซื้อมาอย่างน้อยต้อง สิบห้า ใบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าซื้อก็ซื้อเลยนะ ถ้าไม่ซื้อก็คือดองเพชรเอาไว้นะครับ ก็นั่นแหละ ดองก็ดีไม่ดองก็ได้นะครับ ผมซื้อไปเลยแล้วกัน ทีแรกผมว่าจะซื้อมาสุดท้ายนะ แต่ว่าซื้อเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็อัปเดตครั้งสุดท้ายของคลิปในวันนี้นะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่สิบ สิบนะครับ ผมเป็นราชาบ๊อบนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อนะ เป็นราชาบ๊อบนะ นึกถึงมินเนี่ยนนะ ราชาบ๊อบ อะไรเงี้ย แบบ โอเค ตอนนี้นะครับผมมาดู top ร้อยนะ top ร้อยพลังอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ จริงๆพลังคิวผมรับอยู่ที่ หมื่นแปดพัน เองนะ top ร้อยใครอยากเข้ามาก็ขอเข้ามาได้นะ แต่ตอนนี้เหมือนกิวจะเต็มอยู่นะครับ ก็เป็นกิล King Rose นะครับผม เป็นกุอ่ากุหลาบราชานะครับ กุหลาบราชัน พลังที่ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม โอเค ก็ตอนนี้นะฮะ ตัวของเราก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะ เออ เป็นตัวที่แบบถือว่าใช้ได้นะ ผมว่ามันไม่เกลือขนาดนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาตบคนกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะตบใครได้บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ แบบผมตบใครดีวะ ผมอยากตีคนที่มีหกตัวเหมือนกันนะ แต่พยายามจะไม่ยุ่งกับคนที่มี ฟูกิ เอส เอส อาร์ นะ โอเค เลือกคนนี้แล้วกัน ก็ เป็นคุณไอย่านะครับ ไอย่า ยิงเข้าไป สี่หมื่นสามพัน นะครับ ผมพลังเยอะกว่าผมอีกนะคนเนี้ย แล้วจีเอ่อโจเซ่ที่ยังไม่ขึ้นสองดาวผมเข้าไปแล้วไม่เข้าแล้วก็จีนอสเขายิงกลับคืนมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน ล่วงไปสามสำหรับแถวหลังของเรา แล้วก็มีคลื่นบินนาดีเข้ามาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เชียร์อยู่ในข้างในเข้ามาที่ ห้าพันหกร้อย นะครับ ล่วงเข้าไปแล้วก็โดนระเบิดเข้าไปนะครับ แล้วก็เตะจากบาร์ควิลสันเข้ามานะครับ จากนั้นก็ระเบิดปืนจากกลยิงไปที่สี่ target damage สามหมื่นสามพัน นะครับ ล่วงไปหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็เตรียมตัวลงไปนอนเลยนะครับ พลังเขา สามหมื่น เลยนะคนนี้ไอ้ยะ เรียบร้อยนะครับ เหลือยืนอยู่สองตัวนะสำหรับฝั่งเขานะครับ โอเคมาดูคนที่สองกันดีกว่านะครับ ก็เรามาตบใครดีวะ ตบซีม่าเหรอ ซีม่าจริงๆคล้ายๆคนที่แล้วนะ โอ้โห แล้วของอย่างแน่นเลยพี่ชาย เอานี่มา ลองดูหน่อย ตืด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  มาเทพจาดเทพจาดยิงเข้าไปครับที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับล่วงไปสองนะ แล้วก็เคลียร์ข้างในเข้าไปที่ หกพัน นะครับผม จากนั้นระเบิดปืนจากกลทางฝั่งของเขาเข้ามาที่ damage ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับล่วงไปสามตัวแล้วก็ จี โฟร์ ล่วงลงไป แล้วก็ ตีธรรมดาจากราชาใต้ดินเข้ามาแล้วก็สับคืนมาที่ หกพันสี่ร้อย จากนั้นก็ต่อยเข้าไปจากดาร์กชายนะครับ ยังต่อยไม่เข้าแล้วเป็นตัวแทงนะครับ จากนั้นก็ ระเบิดปืนจากกลจากฝั่งของผม ultimate skill เข้าไปนะครับผมที่ หนึ่งหมื่นสามพัน damage นะครับล่วงไปหนึ่งตัวจากนั้นก็ฝั่งเขาก็ยิงกลับคืนมาขึ้นฟ้าที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ ยังไม่ล่วงนะครับผมยังยืนได้อยู่นะจะโดนเผาไหม้ตายหรือเปล่าวะ โอเคยืนได้สวยอย่างนี้ก็ชนะไปนะครับผม ผมบอกตรงๆนะของเขียวผมแจ่มมากนะมี เอช พี ความเร็วสองชิ้นอะเออโคตรสวยอะ ตอนนี้นะครับผมไปหาอีกคนตีดีกว่านะฮะ เอาเป็นนี่ <laughs> สไนจักรวาล น้องชายพี่ เดี๋ยวขออนุญาตตีเลยแล้วกันนะ เป็นคอทะเลนะครับ อุ้ยน่าเล่นอยู่นะคอทะเล เอาจริงๆแล้วอะล่วงไปสองตัวนะ จากฝั่งผม จากนั้นก็ พุ่งเข้า อ่า ติด <laughs> skill จากโจเซ่เข้าไปนะครับ ติดสนามสองตัว แล้วก็ จีนอสเตะเข้ามาที่จีนอสหน้าของผมนะ แล้วก็สวนโจมไล่โจมตีจากราชาใต้ดินไป แล้วก็ตีธรรมดาเข้าไปล่วงไปหนึ่งตัว จากนั้นก็ต่อยเข้าไปนะฮะ จากดาร์กชายครับ ทุ่มเข้าไปจากวัคซีนแมนนะครับผม จากนั้นก็ยิงจากจีนัสนะครับ แล้วระเบิดปืนจากกลมาจังหวะนี้จะหมดเลยหรือเปล่า โบก <laughs> โดนอะไรหายวะ หายไปเลยนะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวมาลองห้า target มาหนึ่งว่ามันจะเละแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าเอาเปรียบเขาจะจัดนะ เพราะว่า เอ่อ ห้ากับหกนี่มันต่างกันอยู่เหมือนกันนะ อุ้ย เอาดีหมดเลยเหรอ โอเค <laughs> ก็วันแรกนะผมซื้อพลังงานไปที่ถึง สองร้อยห้าสิบ นะฮะ เอ้ย ถึง เอ่อ ขึ้น ห้าร้อย เลขมันขึ้น ห้าร้อย อ่ะ เออ ประมาณนั้น บะ อย่างน้องสไนที่มาคุยกับผมนะ เออ แบบ เวลโคตรเร็วอ่ะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวตีกับอีกคนนึงแล้วกัน เดี๋ยวหาคนตีกัน อืม โกโก้ นี่ บ๊อบบี้หำใหญ่วะ ไม่ตีอ่ะ คิงดีกว่า ไป คนนี้เขาปั้นเด็กนะครับ ได้เด็กมาเล่นนะ เด็กก็น่าเล่นอยู่นะ จริงๆแล้วอ่ะ แบบ โตมันไอ้นี่ดีอะ มาเล่นเป็นทีมทีมฮีโร่ดีอะ แต่มีบอมมันก็นั่นแหละ ยิงเข้าไปนะที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ จากโจเซ่เข้าไปนะครับ ติดสนามพลังนั้น แล้วก็เด็ก ultimate skill เข้ามาติด stun หนึ่งตัวนะครับ ที่ดาร์กชายนะ แล้วก็ตีธรรมดาจากราชาใต้ดินไปนะครับ ผมล่วงไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็โอเคก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ใครอยากให้ผมตบก็ทักมานะ เดี๋ยวจัดให้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากิวจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวบั๊กเกิดขึ้นในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะว่าจะมีใครเป็นตัวบั๊กนะครับ โอเค สวัสดีครับ